ภูขี้เถ้ายุทธภูมินรก เรื่องราวการปราบปรามผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์บนแผ่นดินไทยส่วนหนึ่งของยุทธการภูขวางอันลือลั่น ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัสส์ ตอนที่ 3 จ่าวิทูลผู้ต้องมาเป็นหัวหน้าชุดลาดตระเวนแทนคนเดิมเพราะคนเดิมเสียชีวิตจากประสบการณ์ที่เคยมีมาบ้างช่วยให้จ่าวิทูลรู้ว่าต้องทำอะไรบ้างในสภาพการตอนนี้การตรึงกำลังผกค.ไม่ให้ชาร์จประชิดตัวได้คืออันดับแรกที่ต้องทำจ่าวิทูลยังไม่สนใจคนเจ็บคนตายเหมือนกับอีกหลายๆคนที่ต่างแยกย้ายกันเข้าที่กำบังในอันที่จะช่วยป้องกันที่ตั้งให้ได้เสียก่อน จุดปะทะเดิมตามแนวที่ผกค.มันวางตัวเป็นแนวโจมตีตชด.คนหนึ่งรับหน้าที่เฝ้าตรวจตลอดเวลาเพื่อสังเกตการความเคลื่อนไหวของพวกมัน จ่าวิทูลเริ่มสั่งการในการวางกำลังป้องกันที่ตั้งตชด.2คนถูกสั่งให้ช่วยเหลือคนเจ็บก่อน10ตำรวจตรีสมพรถูกยิงที่โคนขาเหนือเข่าเล็กน้อยกระสุนฝังในเลือดไหลโกรกทางแก้ตอนนี้ก็คือเชือกรัดขาที่เหนือบาดแผลเพื่อการห้ามเลือดไว้ก่อนเรื่องความเจ็บปวดมันต้องมีแน่เพราะสังเกตได้จากใบหน้าที่บูดเบี้ยวของคนเจ็บ10ตำรวจโทสมควรพลยิง M79 ถูกยิงขณะที่กำลังถอนตัวจากแนวตั้งรับกระสุนเข้าช่องท้องด้านซ้ายกระสุนฝังในอีกเช่นกันลายหลังนี้สร้างความหนักใจให้กับพรรคพวกมากพอเลือดไม่ออกลูกกระสุนมันเล็กปากแผลมันปิดสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือเลือดตกในและนั่นหมายความว่าคนเจ็บมีแต่ตายกับตายเท่านั้น ปวดมากไหมวะควร จ่าวิทูลถามคนเจ็บ นิดหน่อยพี่แต่รู้สึกมันแน่นในท้องไปหมดเลย ความจริงแล้วใครๆก็รู้ว่าคนถูกยิงที่ช่องท้องเนี่ยทนต่อความเจ็บปวดมากเพียงใดแววตาที่สอดส่ายไปมาเหงื่อเม็ดโตขึ้นเต็มใบหน้ามือที่กำหมัดตัวเองเกร็งแน่น อดทนหน่อยเว้ยเดี๋ยวพี่จัดการให้ครับพี่ การเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายร่วมกันลำบากสบายร่วมกันทำให้บุคคลเหล่านั้นรักกันเหมือนพี่เหมือนน้องสถาบันของพวกเขาสอนให้รู้จักรุ่นพี่รุ่นน้องดังนั้นการเรียกพี่เรียกน้องจึงเป็นไปโดยน้ำใสใจจริงไม่ใช่การเรียกกันแบบจิ๊กโก๋หรือนักเลงตามร้านเหล้า จ่าวิทูลหายไปชั่วครู่แกกลับมาพร้อมกับเรียวไม้ลวกอันโตขนาดดินสอดำยาวประมาณคืบมือเศษเป็นไม้ที่เกือบจะแห้งสนิทแล้วมีดเดินป่าในมือแกใช้เหลาไม่ให้ปลายมนเพื่อให้ใช้ได้ตามที่แกต้องการ คนทำไม้ผู้ทำตัวเป็นหมอในป่านั่งขัดสมาธิข้างๆคนเจ็บด้วยท่าทางทะมัดทะแมงในแววตามีแต่ความสงสารและเวทนาทำไงได้ใครถึงคราวก็ต้องโดน เจ็บหน่อยนะควรครับพี่พวกเราช่วยกันจับมือจับขาสมควรมาหน่อยวะเดี๋ยวพี่จะช่วยแก้ไขเลือดมันออกเลือดกำลังตกในเอาเถอะพี่ผมพอทนได้คนเจ็บยังใจแข็งและกำลังใจดีจนเกินคาดจ่าวิทูลเริ่มวิธีการรักษาของแกทันทีจัดการปลดกระดุมเสื้อปลดเข็มขัดกระสุนออกมือซ้ายแกกางเต็มที่แล้ววางปะบนบาดแผลนั้นกดลงเล็กน้อยพอให้ผิวหน้าท้องตึงมือขวาจรดหลอดไม้ล้วงลงตรงลูกกระสุนแกจับแบบหลวมๆแต่มั่นคงเพื่อให้ไม้ลวกที่เป็นหลอดนั้นเดินตรงตามแนวของหัวกระสุนที่ผ่านทะลุทะลวงไป พอแทงเข้าไปได้ประมาณ1 เซนติเมตรโอ้ยพี่ คนเจ็บเริ่มร้องหลับตาทำปากเยเกแขนและเท้าเกร็งแรงขึ้นอีกลำตัวบิดเกร็งเพราะความปวด ทนอีกนิดเถอะวะเดี๋ยวก็สบายจ่าวิทูลเริ่มดันหลอดไม้ลวกลงไปอีกแรงดันลงทีละน้อยทีละน้อยสายตาแกจับจ้องที่ใบหน้าคนเจ็บมองที่บาดแผลทีใบหน้าคนเจ็บทีมือซ้ายแกต้องเกร็งหนักเพราะไม่ต้องการให้ผิวหน้าท้องเคลื่อนไหวเพราะจะมีผลต่อบาดแผลภายในเมื่อถูกปากหลอดไม้ โอ๊ยพี่โอ๊ยโอ๊ยพี่ คนเจ็บร้องครวญครางเหงื่อท่วมใบหน้าเป่าลมออกจากปากเกือบตลอดเวลาปลายเท้าซ้ายสั่นละลิกมันเป็นความเจ็บปวดที่แสนจะทรมานแต่คนที่ต้องใจแข็งที่สุดก็คือจ่าวิทูลเพราะจำเป็นต้องทำเพราะนั่นมันคือวิถีทางเดียวเท่านั้นที่จะช่วยยืดชีวิตได้ ความพยายามของจ่าวิทูลบวกกับความอดทนของคนเจ็บชั่วเวลาไม่นานเกินไปนักหลอดไม้ลวกอันนั้นก็ปักลึกลงไปในแผลรอยกระสุนยาวได้ประมาณ 5-6 เซนติเมตรเลือดสีแดงสดเริ่มไหลย้อนออกมาทางปลายอีกข้างหนึ่งของหลอดไม้เลือดไม่ได้ไหลแรงขนาดพุ่งเป็นสายแต่มันก็ไหลออกมาแบบไม่ขาดสายจ่าวิทูลละมือจากหลอดไม้อันนั้นปล่อยให้สายเลือดมันไหลออกมาและไหลออกมาจนท่วมหน้าท้องเลยไปนองกับผืนคนเจ็บเริ่มนั่งสงบความเจ็บปวดแบบจะถอนรากถอนโคนหายไปคงเหลือแต่ความเจ็บปวดที่ตื้อนิ่งอยู่ซึ่งพอทนได้เป็นไงบ้างวะควรไม่เป็นไรครับพี่พอทนได้พี่ใจแข็งหน่อยเว้ยเลือดที่ตกในออกหมดแล้วมีหวังรอดแล้วไงๆก็ทำใจดีๆไว้หน่อยแล้วกัน มันเป็นคำปลอบใจคนเจ็บเสียมากกว่าคนที่ช่วยจับแขนถูกจ่าวิทูลสั่งให้ไปคอยระวังรอบๆที่ตั้งเพราะพวกผกค.มันยังไม่ได้ถอนไปไหนคอยแต่เวลาที่มันจะเข้าโจมตีอีกเมื่อไหร่เท่านั้นแหละสายเลือดที่ไหลออกมาแรกๆก็แดงเข้มนานเข้าก็เริ่มจางเหมือนเป็นเลือดปนน้ำฟองอากาศเริ่มไหลออกมาประปรายหลายนาทีแล้วที่จ่าวิทูลยังไม่เห็นวี่แววว่าเลือดจะหยุดไหลเลยความกังวลของคนที่เป็นหัวหน้าเริ่มปรากฏขึ้นคนเจ็บอาจจะไม่ตายด้วยพิษบาดแผลแต่อาจต้องตายเพราะเลือดออกมากเกินไป จ่าวิทูลนั่งอยู่ในอาการสงบเหมือนคนปลงตกในขณะที่คนเจ็บก็ไม่ได้แสดงอาการเคลื่อนไหวอะไรเวลาผ่านไปนานเท่าใดดูเหมือนทุกคนจะลืมเสียหมดสิ้น เป็นไงบ้างวะควร เงียบไม่มีเสียงตอบจากปากคนเจ็บเลยแต่คนถามมองเห็นอาการไหวสะท้านของทรวงอกที่เป็นไปอย่างระรวยอ่อนช้าๆคนเจ็บสลบไปแล้วเลือดยังคงไหลออกมาเรื่อยๆเป็นระยะระยะเหมือนจะออกตามแรงสูบฉีดของหัวใจ จ่าวิทูลก็ไม่ได้ทำอะไรคงจ้องมองนิ่งอยู่แต่ที่คนเจ็บความคิดในสมองสับสนไปหมดความเครียดแค้นความอาลัยความปลาชัยความเหนื่อยยากอะไรต่อมีอะไรจิปาถะอึงอนอยู่ในความคิดจนจับแยกไม่ออกว่าตัวเองกำลังคิดเรื่องอะไรบรรยากาศตอนนั้นเพิ่งจะ4 โมงเช้าดูมันเงียบจนสงัดผกค.ไม่มีความเคลื่อนไหวให้เห็นในขณะที่พวกตชด.ในราวป่ากำลังจ้องมองหาและกำลังรอคอยที่จะตั้งรับและดูเหมือนความกังวลเรื่องผกค.จ่าวิทูลแกก็ลืมคิดถึงไปด้วยความอาลัยในลูกน้องมากจนแกลืมความเป็นความตายคิดว่าถ้าผกค.มันบุกเข้ามาในตอนนั้นแกคงนั่งนิ่งยอมให้มันเลือกยิงเอาเพราะอาการของแกตอนนั้นเหมือนกับคนสังกตายไม่อนาทรใดๆอีกแล้ว เวลาผ่านบ่ายโมงไปนานแล้วไม่มีใครสนใจอาหารกลางวันแม้แต่น้ำก็ไม่สนใจตชด.ที่คอยตั้งรับเริ่มคลายความเหนื่อยทั้งร่างกายแต่จิตใจกำลังเหนื่อยหนักเพราะเดาไม่ออกว่าไอ้พวกผักกาดเค็มมันจะมาไม้ไหนกันแน่ จ่าวิทูลละจากหมู่สมควรซึ่งบัดนี้ยังไม่ฟื้นจากอาการสลบเดินเข้าไปหาหมู่สมพรซึ่งแม้ว่าจะถูกยิงที่เหนือหัวเข่าแต่แกก็ยังเข้าประจำที่ช่วยในการตั้งรับกับเขาด้วยความเจ็บปวดพอมีแต่ไม่มากไปกว่ากำลังใจที่มี เป็นไงบ้างวะจ่าวิทูลถามลูกน้องไม่เป็นไรครับพี่เลือดหยุดไหลแล้วแล้วเองไม่ปวดเหรอปวดเหมือนกันแต่ทนได้พี่ไอ้ควรเป็นไงบ้างตอนเนี้ย นั่นคือสายเลือดแห่งตชด.สิงห์ร้ายชายแดนแม้ว่าตัวเองจะเจ็บแต่ก็อดห่วงคนเจ็บด้วยกันไม่ได้จ่าวิทูลแววตาสลดลงทันทีที่ถูกถาม ตอนนี้มันสลบอยู่อ่ะคงไม่มีปัญหาอะไรหรอก ทั้งๆที่คนตอบรู้ดีว่าทางรอดของหมู่สมควรมีน้อยเหลือเกินแต่ก็ต้องโกหกไปก่อนเป็นการบำรุงขวัญ เลือดตกใน หมู่สมพรพูดคลางในลำคอสายตามองเหม่อไปอย่างไร้จุดหมายดูเหมือนแกจะเข้าใจอาการได้ดีว่าอาการของเลือดตกในนั้นอันตรายเพียงใด การเฝ้ามองแนวรบของผกค.นั้นไม่มีผลแต่อย่างใดเพราะไม่มีใครเห็นการเคลื่อนที่ของพวกมันเลยเชื่อได้เลยว่ามันต้องปรับแนวโจมตีใหม่ไอ้ที่คิดว่ามันจะถอนตัวไปแล้วนั้นอย่าได้หมายเลยพี่คิดว่าพวกนั้นมันจะเอายังไงกับเราพี่คนเจ็บถามจ่าวิทูล นั่นสิวะพี่เองก็มืดแปดด้านเหมือนกันผมว่าเราน่าจะแหกวงล้อมมันออกตอนนี้ซะเลยไม่ดีกว่าเหรอพี่แหกนะแหกแน่แต่น่าจะแหกตอนกลางคืนเพราะกลางวันแบบนี้แบกคนเจ็บคนตายออกไปมีหวังมันเก็บหมดแน่แล้วพี่คิดไหมว่าตอนนี้พวกมันทำอะไรกันอยู่กำลังล้อมเราสิวะถ้าพี่จะแหกพี่คิดจะแหกทางไหนพี่ก็ออกทางด้านหลังนี่แหละจ่าวิทูลชี้มือออกทางด้านหลังของตัวเองไปทางป่าทึบขึ้นเนินตามทางที่แกหมายตาเอาไว้ใจดีๆไว้นะพอนะเดี๋ยวพี่จะไปสั่งให้เขาทำแคร่หามแกออกไปครับพี่ จ่าวิทูลผล่าออกไปโดยที่ไม่ลืมเอามือตบเบาๆบนไหล่ของตชด.รุ่นน้องที่ต้องมาได้รับบาดเจ็บ การตัดไม้ทำแคร่หามไม่ใช่ของยากอะไรที่มือระดับนักเดินป่าจนเกือบจะเป็นอาชีพจะทำได้ต่อไปนี้ก็มีแต่รอเวลาค่ำมืดเท่านั้น จ่าวิทูลเดินไปดูหมู่สมควรอีกครั้งแกยังคงสลบแน่นิ่งอยู่อย่างเดิมลมหายใจที่แผ่วเบาแสดงว่าแกยังไม่ตายพระอาทิตย์จวนจะตกดินแล้วในป่าทึบย่อมมืดเร็วกว่าที่โล่งเป็นธรรมดา ว่าไงสหายสบายดีกันหรือไง เสียงทักทายของไอ้พวกผกคดังมาจากทางด้านป่าทึบนั้นจ่าวิทูลใจหายวาบผกคมันต้องรู้ว่านั่นคือทางออกของพวกตชด.มันจึงเอากำลังไปวางไว้แล้ว สหายยอมวางอาวุธดีกว่าแล้วเราจะไว้ชีวิต อย่าว่าแต่จ่าวิทูลเลยแม้แต่ทุกคนก็ต้องหันหน้ากลับหลังอีกทิศทางเพราะเสียงคราวนี้มาจากด้านหน้าด้านที่ตรงข้ามกับเสียงแรก สหายไม่มีทางรอดหรอกเราล้อมไว้หมดแล้วคราวนี้เสียงมาจากทางด้านขวาแล้วต่อด้วยทางด้านซ้ายจนเลือดในกายของทุกคนแทบจะจับตัวเป็นก้อนแข็งเพราะเหตุผลของความเงียบของผกคนั้นเริ่มประจักษ์แล้วว่ามันล้อมไว้หมดทุกด้านจริงๆกำลังของมันกว่า50คนมีเพียงพอที่จะล้อมกรอบได้สบายๆไม่มีคำตอบใดๆออกจากปากของตชด.จ่าวิทูลเดินไปทางด้านป่าทึบเหมือนจะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่ามันล้อมไว้จริงหรือไม่ อาก้าจากผกคตอบโต้มาทันทีที่หมายคือร่างของจ่าวิทูลแต่กระสุนพลาดเป้าหมายจ่าวิทูลล้มกลิ้งเข้าที่กำบังอย่างรวดเร็วมันเป็นความรวดเร็วเพราะความเคยชินเสียมากกว่า เสียงทางด้านขวายิงเข้ามาและคราวนี้ก็เป็นทางด้านซ้ายแล้วก็ตามด้วยด้านหน้าเป็นการยิงแบบชุดสั้นๆเป็นการยิงแบบเดาสุ่มเหมือนจะประกาศศักดาให้เหล่าตชด.ได้รับรู้ว่าพวกมันได้ล้อมไว้แล้วจริงๆไม่มีการตอบโต้จากฝ่ายตชด.เพราะตระหนักดีว่าถ้าขืนยิงออกไปมีหวังเสียกระสุนเปล่าแถมเป็นการเปิดเผยที่ตั้งของตัวเองจ่าวิทูลกำลังเครียดที่จะแก้ไขสถานการณ์ไอ้ผักกาดเค็มมึงอยากได้ชีวิตพวกกูมึงเข้ามาเอาเลยรับรองวันนี้พวกกูไม่ถอยมึงแน่ผกคยิงสวนมาที่เสียงของจ่าวิทูลทันทีจะเป็นการยิงแบบหมายหัวเพราะโกรธที่เรียกมันว่าผักกาดเค็มหรือไม่ก็ไม่รู้ เฮ้ยพวกเราอยู่เฉยๆก่อนนะอย่าเพิ่งเปิดเผยที่กำบังตัวเอง จ่าวิทูลสั่งการกับพวกตัวเองด้วยเสียงที่ไม่ดังนักกะว่าพอได้ยินกันภายในวง ยังกะระยะไม่ได้ว่าไอ้พวกผกคมันล้อมห่างในระยะเท่าใดใจของจ่าวิทูลอยากจะเลือกที่หมายเล็งเหมาะๆสักที่แต่ก็จนใจเพราะไอ้พวกผกคมันมีที่กำบังดีจริงๆว่าไงเว้ยผักกาดเค็ม อาก้าตอบมาทันทีตามเสียงเรียกโถไอ้เปรตยิงแค่นี้ก็ไม่โดนจ่าวิทูลยั่วมันออกไปอีก จะยอมหรือไม่ยอมสหายคราวนี้เสียงคนมาแทนเสียงปืน กูไม่ยอมแน่จริงมึงยิงมาอีกสิวะ จ่าวิทูลแกตอบย้อนกลับไปในขณะที่พวกตชด.ด้วยกันตั้งพากันหัวเราะ ถ้าไม่ยอมพวกมึงตายแน่สงสัยว่าผกคมันจะเอาจริง